สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เมื่อผู้อาวุโสที่ห้าได้ยินคำพูดของเจียงอี้ นางก็หัวเราะออกมาหน้าอกของนางสั่นอย่างรุนแรงขณะที่หญิงชราและคนอื่นๆเดือดดาลมาก อาวุธทั้งหมดของพวกนางถูกชักออกมาอีกครั้งและกำลังจะเคลื่อนไหว สายตาของพวกนางจับจ้องไปยังผู้อาวุโสที่ห้าและรอให้นางออกคำสั่ง เจียงอี้ ผู้อาวุโสที่ห้าหัวเราะครู่หนึ่งก่อนที่จะมองเจียงอี้และพูดว่า การที่ยังเด็กนั้นเป็นทุนของเจ้า แต่เจ้ายังเด็กและเลาะแหลนัก อย่าว่าแต่เจ้าเลยหากแม้แต่ก้าวจักรพรรดิกล้าประเมินตัวเองสูงเกินไป พวกเขาเองก็ต้องพินาศเหมือนกัน เดิมทีวันนี้ข้าไม่ได้จะมาพบเจ้า แต่ข้าเห็นความสามารถของเจ้าและไว้หน้าเจ้า แต่เจ้ากลับผลักไสนิกายสุขาวดีของเราเช่นนี้ เมื่อเจ้าแรนหาที่ตายข้าก็จะทำให้เจ้าสมปรารถนา เจียงอี้แตกหักอย่างสมบูรณ์และเขาไม่ได้เกรงกลัวเลย เขาถูกแยกจากซูรั่วเซี่ยมานานเกินไปและซูรั่วเซี่ยก็ทนทุกข์มากเกินไป แม้ว่าเขาจะต้องตาย เขาก็จะไม่ยอมแพ้ดังนั้นเจียงอี้จึงพูดอย่างเย็นชาว่า ผู้อาวุโสที่ห้าข้าไม่ใช่เด็กและเลาะแหล่ท่านอาจไม่เข้าใจถึงความเจ็บปวดที่ต้องพรากจากหญิงที่รัก ซูรั่วเซี่ยและข้าต่างก็รักกันและนางก็สำคัญมากในชีวิตข้า ข้าเคยสัญญาว่าข้าจะดูแลนางไปตลอดชีวิตและข้าได้สัญญาว่าจะไม่ให้นางต้องทนทุกข์แต่ข้ากลับไม่สามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้ นางถูกพรากจากข้านานเกินไปและนางก็ต้องทนทุกข์มามาก ข้ายอมเสี่ยงทุกสิ่งเพื่อนางและหากข้าไม่สามารถช่วยนางได้เช่นนั้นข้าขอยอมตายเสียดีกว่า ข้าไม่ใช่คนไร้เหตุผลและไม่มีความคิดโอ้อวดในความสามารถของตัวเอง ข้าได้กล่าวไว้ว่าหากท่านยินดีคืนซูรั่วเซี่ยให้ข้า ข้ายินดีจ่ายไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร แต่หากท่านไม่เต็มใจให้แม้แต่โอกาส ข้าเองก็คงต้องเสี่ยงที่จะสู้ เจียงอี้จริงใจมากและพูดออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงความรักอันแรงกล้าของเขาที่มีต่อซูรั่วเซี่ย และความตั้งใจของเขาที่จะตายเพื่อหญิงอันเป็นที่รัก สตรีของนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นหลายคนได้ลดอาวุธลงและมีสีหน้าที่ซับซ้อน ผู้หญิงนั้นเป็นสิ่งที่มีอารมณ์อ่อนไหว และไม่ว่าพวกนางจะมีอำนาจเพียงใด จะปฏิบัติตามหลักการของนางมากเพียงใด หรือเกลียดผู้ชายมากเพียงใดนางก็ยังคงเป็นหญิง พวกนางเกิดมาเพื่อรู้สึกถึงความรักและความเศร้าโศกและอารมณ์อ่อนไหวง่าย เห็นได้ชัดว่าผู้อาวุโสที่ห้าเองก็เปลี่ยนท่าที นางเงียบลงและมือที่แผ่แก่นแท้พลังออกมาก็ดับลงไปเช่นกัน นางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดทื่อๆว่าเจียงอี้ข้าจะให้โอกาสเจ้าหากเจ้าต้านการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าได้และไม่ตาย เรื่องที่เจ้ารุกรานนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นจะถูกลบเลือนไป และเจ้าจะต้องช่วยข้าหนึ่งสิ่งหากเจ้าทำได้ข้าจะให้เจ้ามีโอกาสได้พบประมุขของเรา มันจะขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วว่าจะโน้มน้าวประมุขของเราได้หรือไม่ หากเจ้าไม่เต็มใจข้าจะขอไล่ล่าเจ้าถึงที่สุด นิกายสุขาวดีซ่อนเร้นไม่เคยกลัวผู้ใดหรือแม้แต่การท้าทายใดๆ มีสองทางเลือก ทางแรกคือต้านทานการโจมตีและช่วยนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นหนึ่งสิ่งเพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้พบประมุขของนิกายสุขาวดีซ่อนเร้น ส่วนทางเลือกที่สองคือการปะทะกับนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นและเข้าสู่การต่อสู้แบบตายไปข้าง ทั้งสองทางเลือกนั้นไม่ได้ดีมากนัก เพราะหากเขาได้พบประมุขมันก็ยังไม่สามารถรู้ได้อยู่ดีว่าจุดจบจะเป็นเช่นไร เจียงอี้ครุ่นคิดอยู่สิบนาทีก่อนที่เขาจะยิ้มอย่างขมขื่นและป้องมือของเขาไปยังผู้อาวุโสที่ห้า ข้าหวังว่าผู้อาวุโสที่ห้าจะรักษาคำพูดมาเลย ก็ได้ระวังไว้ซะ มือของผู้อาวุโสที่ห้าค่อยๆสว่างขึ้นด้วยแสงสีขาวขณะที่นางตะโกนออกมา การโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าคือรูปแบบเต๋าหกดาว มังกรน้ำแข็งกลืนวิญญาณหากเจ้าออกมาไม่ได้ภายในสิบห้านาที เจ้าตายแน่ การโจมตีทั้งร่างกายและดวงจิตดวงตาของเจียงอี้หดลงตามที่เขาคาดไว้บุคคลนี้ไม่ธรรมดาไม่เช่นนั้น นางคงไม่ใช่ผู้อาวุโสในนิกายสุขาวดีซ่อนเร้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินถึงการโจมตีทั้งทางร่างกายและดวงจิตไปพร้อมกัน เจียงอี้ไม่กล้าประมาทใดๆ เขาปล่อยลมดาราออกมาอย่างต่อเนื่องและควบแน่นใบมีดลมดาราขณะทุกคนถอยห่างออกไปหลายกิโลพร้อมกับปล่อยโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีภายในโล่ศักดิ์สิทธิ์นั้นเขาได้ก่อตัวลมดาราไว้เป็นชั้นบางๆจากนั้นเขาก็ควบคุมดาบวิญญาณทั้งเจ็ดสิบสองเล่มเพื่อห่อหุ้มดวงจิตหลักก่อนที่จะคำรามออกมา เข้ามาเลย ผู้อาวุโสที่ห้าตะโกนออกมาอย่างนุ่มนวลและกระแทกลงไปที่พื้นเบาๆจากนั้นนางก็บินขึ้นไปบนอากาศและกวัดแกว่งมือหยกขาวราวหิมะของนาง ลมและหิมะรอบๆพัดเข้าหานางอย่างรวดเร็ว เกล็ดหิมะทั้งหมดในรัศมีสิบกิโลลอยเข้าหานางและร่างของนางก็ถูกปกคลุมด้วยหิมะสีขาวขณะที่นางรวมมังกรน้ำแข็งที่เป็นประกายและโปร่งแสงอยู่ข้างนาง มังกรน้ำแข็งตัวนั้นบินออกไปหลังจากที่มันควบแน่นเสร็จและมันเหมือนกับมีชีวิตดวงตาคู่ยักษ์ที่เกิดจากหิมะเผยพละกำลังและกลิ่นอายสังหารออกมา ทำให้เจียงอี้และสาวกนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นทุกคนพากันตัวสั่นแม้จะไม่ได้หนาวมากนักร่างกายที่ยาวกว่าสามร้อยเมตรนั้นมีพลังงานที่น่าเกรงขามซึ่งมันทำให้ทุกคนหายใจไม่ออกมังกรน้ำแข็งกลืนวิญญาณไป ผู้อาวุโสที่ห้าบินออกจากมังกรน้ำแข็งใบหน้าอันบอบบางของนางเย็นชาร่างที่สง่างามของนางก็ลอยออกมาเหมือนเทพธิดาและมังกรใต้ฝ่าเท้าของนางก็ส่งเสียงคำรามบินไปทางเจียงอี้มาเลย ดวงตาของเจียงอี้เป็นประกายราวกับดวงดาวในตอนนี้และร่างของเขาก็ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมมังกรน้ำแข็งพุ่งไปยังเจียงอี้และกลืนกินเขาเข้าไปอย่างรวดเร็วร่างของเจียงอี้ถูกส่งปลิวลอยไปด้วยแรงกระแทกและชนเข้ากับยอดเขาที่อยู่ห่างไกลออกไป ผู้อาวุโสที่ห้าและสาวกนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นทุกคนต่างมีดวงตาแวววับขณะที่เจียงอี้ใช้โล่ลมดาราและเปลวเพลิงอัศนีรวมกันเพื่อป้องกันการโจมตี ร่างของเขาอาจเต็มไปด้วยเลือดแต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสใดๆ การป้องกันของเด็กคนนี้แข็งแกร่งมาก มาดูกันว่าดวงจิตของเขาจะยืนหยัดได้หรือไม่ เหอะเหอะมังกรน้ำแข็งกลืนวิญญาณของข้าคือการโจมตีดวงจิตวิญญาณผู้อาวุโสที่ห้ายิ้มเล็กน้อยขณะที่หัวใจของนางเต้นแรงด้วยความรู้สึกเอ่อล้นที่ชื่นชมในพรสวรรค์นางไม่ได้เคลื่อนไหวต่อทุกคนมีหลักการของตนเอง และเมื่อเจียงอี้เลือกทางนี้โชคชะตาของเขาจะเป็นคนกำหนดความเป็นตายของตัวเอง การโจมตีของผู้อาวุโสที่ห้าแทรกซึมเข้ามาจริงๆเจียงอี้เห็นว่าโล่ศักดิ์สิทธิ์ของเขายังไม่แตกสลาย เขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับร่างกายตัวเองและใช้สมาธิทั้งหมดไปกับการควบคุมดาบวิญญาณเพื่อต้านการโจมตีดวงจิตพลังงานบางอย่างไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาและพุ่งตรงไปที่ทะเลแห่งดวงจิตถ้าไม่ดีล่ะ เจียงอี้ตื่นตระหนกเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเมื่อพลังงานประหลาดเข้าสู่ร่างกายของเขา อากาศที่เยือกเย็นก็จู่โจมร่างกายของเขาและมันแช่แข็งร่างกายและดวงจิตของเขาทันที ดาบวิญญาณทั้งเจ็ดสิบสองเล่มของเขาก็ถูกแช่ไปด้วยและไม่มีทางควบคุมดาบวิญญาณเพื่อปกป้องดวงจิตของตัวเองได้เลย พลังงานประหลาดเข้าสู่ทะเลแห่งดวงจิตของเขาอย่างง่ายดายและกลายเป็นเข็มเล่มเล็กๆที่ยิงไปยังดวงจิตหลักของเจียงอี้ เขาสัมผัสได้เลยว่าดวงจิตเขาได้รับบาดเจ็บและถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง หากเขายอมให้เข็มเล็กเหล่านี้โจมตีตามที่ต้องการ ดวงจิตของเขาจะพังทลายลงในเวลาไม่ถึงสิบห้านาที หากเจ้าทะลวงออกมาไม่ได้ภายในสิบห้านาที เจ้าตายแน่ เจียงอี้นึกถึงคำพูดของผู้อาวุโสที่ห้าและใจของเขาก็จมดิ่งลง นางพูดถูกแล้วหากเขาไม่สามารถขับความเย็นออกจากร่างได้ในสิบห้านาที เขาจะต้องตายแน่ๆแต่ปัญหาคืออากาศที่เย็นเยียบของมังกรน้ำแข็งกลืนวิญญาณนี้แข็งแกร่งกว่าของเผ่าคนแคระถึงสิบเท่า หากไร้ความช่วยเหลือจากภายนอกเจียงอี้จะไม่สามารถขับความเย็นออกไปได้ ดวงจิตของเขาถูกแช่แข็งไปร่างกายของเขา และแก่นแท้พลังเองก็ด้วยหากร่างทั้งร่างของเขากลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วเขาจะขับความเย็นออกไปได้อย่างไร นี่ข้ากำลังจะตายหรือ ร่องรอยของความสิ้นหวังผุดขึ้นมาจากส่วนลึกของดวงจิตของเจียงอี้ อย่างไรก็ตามความสิ้นหวังนี้ถูกแทนที่อย่างรวดเร็วด้วยความไม่ลดละ เขาคำรามอยู่ในใจข้าตายไม่ได้ ข้ายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำและยังมีผู้คนมากมายให้ปกป้อง ข้าเจียงอี้ผู้นี้จะตายอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ความเย็น ข้าจะขับความเย็นนี้ออกไปได้อย่างไร จิตใจของเจียงอี้กำลังคิดอย่างรวดเร็วซึ่งเร็วกว่าร้อยเท่า ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตและความเป็นตาย เขานำเอาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดออกมาใช้ หากเขาไม่สามารถขับความเย็นออกได้ใน สิบห้า นาทีนี้ เขาจะต้องเผชิญกับความตายความเย็น ใช่แล้วรูปแบบเต๋าหิมะน้ำแข็ง ทันใดนั้นใจของเจียงอี้ก็เคลื่อนไหวดวงจิตวิญญาณของเขาสั่นสะท้านหากเขาต้องขับความเย็นออกไปมันมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นคือเข้าใจรูปแบบเต๋าหิมะน้ำแข็งให้ได้ใน สิบห้า นาทีนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ